ข้อมูลกับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นั่นเองนะคะกรรมการผู้จัดการสถาบันการลงทุน QIQP บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนสวัสดีค่ะพี่นิพนธ์ค่ะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะนักลงทุน ตอนนี้นะ volume เป็นยังไงบ้างท้ายตลาดสวัสดีค่ะพี่นิพนธ์ค่ะ
สวัสดีครับคุณม่อน
เป็นไง volume ท้ายตลาดวันนี้
ก็เยอะนะยังเยอะอยู่
ยังมองว่าเยอะอยู่นะฮะ
เป็นระหว่างทางลงแต่โซนแถวนี้นะ
ค่ะ
เป็นโซนที่จะต้อง rebound นะ คือเราคำนวณนี้เราคำนวณไว้ที่แถว 1,330 นะครับ กับตรง 1,300 นะฮะ สองตัวเนี้ยคือพวกนี้ ไม่ถึงว่าถ้าใครจะ long โพสใครจะ ซื้อหุ้นอะไร short อะไรแล้วจะซื้อกลับอะไรเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นบริเวณโซนแถวแถว 1,300ถึง 1,330 อันนี้นะครับ ตามระบบที่เราเซตไว้อะมันเข้าเขตแล้วนะฮะ มันเข้าเขตละ มันใกล้เขตละแต่ตรงนี้คิดว่ายังไม่ใช่แท่งเทียนแท่งนี้เป็นแท่งแดงใหญ่นะฮะถ้าจะกลับพรุ่งนี้จะวิ่งกลับเลยไม่ได้พรุ่งนี้จะต้อง ถ้าเปิดโดดลงนะ อย่างเงี้ยน่าสนใจนะฮะเพราะมันจะเกิดการ
ค่ะ
super oversold ใน time frame หนึ่งนะฮะ จากการหลุดนะฮะของ moving การสั่งขายนะฮะของ AI ใน moving ของ day นะฮะเพราะฉะนั้นนะมันถ้ามันพูดพวกนี้ ก็คือมันน่าสนใจนะฮะเพราะมันจะเป็นขายล็อตสุดท้ายก่อนที่จะ
ค่ะ
rebound นะฮะ แล้วทำไมต้อง 1,300 เพราะหลุด 1,300 ก็เป็นขาลง เพราะฉะนั้นถ้าการจะซื้อที่ดีนะฮะหรือการ
ค่ะ ค่ะ
long TFEX ที่ดีก็ต้องซื้อตอนที่ยังไม่หลุด 1,300 นะฮะถ้า 1,300 เนี่ยก็ลงมา150 จุดนะฮะการ rebound 75 จุดเป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นเสมอในการก็เรียกรูปแบบเป็นกลับตัวลงนะค
ค่ะ ค่ะ
รับเพราะนั้นเซ็ตยังดูลงพรุ่งนี้น่าจะลงต่อได้อยู่นะ
ค่ะ
ส่วนหุ้นดูรายตัวนะครับ
ค่ะ
ที่แนะนำไปแบมนี้ volume ขึ้นอันดับหนึ่งเลยนะฮะ
ค่ะ
หลุด 24.5 แล้วนะ
แบมนะฮะ
หลุดแล้ว volume มาด้วยอย่างเงี้ยไม่ถึงว่าถ้าคุณใช้เทคนิคเข้าอ่ะคุณออกไปก่อนนะคุณถ้าขายออกไปก่อนนะครับ อันนี้ไม่มีงอแงนะ ว่าตามเทคนิคเพราะว่า26อะไรเราไม่ได้นำให้ซื้อนะครับ
ค่ะ
ถ้าซื้อก็คือ 24.6 ถ้าหลุด 24.5 ก็เป็น stop loss ไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ในภาพของแบบเนี้ยนะฮะเราควรจะดูทาง risk management ก่อนนะครับ
ค่ะ
ส่วนกลุ่มที่อย่าเพิ่งเข้าไปแตะที่พูดถึงกลุ่มธนาคารนะฮะ
ค่ะ
ขึ้นหมดลงหมดนะฮะ ช่วง7วันก่อนขึ้นลงมาลงหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมันก็จะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้มาพูดกันนะ
ค่ะค่ะ
ครับซึ่งการลงของกลุ่มธนาคารมันก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์เดี๋ยวเขาจะมาพูดเรื่องที่ ต้องการสำรองเป็นแสนล้านอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็จะมาพูดเองนะฮะ นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะมาพูดหลายเรื่องนะฮะเขาจะเอาลงเดี๋ยวก็มาพูดนะฮะ
ค่ะทีนี้ในวิธีการลงทุนของเราในตอนนี้ก็คือจะต้อง
ส่วนเรื่องของโรงไฟฟ้าเนี่ย
อ่า
เล่น rebound อย่างเดียวมองเป็นลง
เล่น rebound นะฮะ
มองเป็นลงใช่มองเล่น rebound มองเป็นลงนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
มองเป็นว่าจบเนี่ยควรจะจบไปแล้วนะฮะ
ค่ะค่ะ
แต่ฟันธงไม่ได้เพราะว่าตามทฤษฎีต้องหลุด 1,300
อ๋อต้องรอหลุด1,300ก่อน
ต้องเราหลุด 1,300 ถึงจะฟันธงได้นะซึ่งแถวๆก่อนหลุดเนี่ยแถว 1,300 ต้องเด้งแรงก่อนนะ
ค่ะ
แล้วตามทฤษฎีก็คือว่าถ้าเด้งไปแล้วเนี่ย แล้วคุณเด้งไปอย่างรวดเร็วนะฮะ แล้วมี volume มากเนี่ย แล้ววัน 7-8 หมื่นล้านเนี่ยนะ ก็สรุปเลยว่าตั้งแต่การเด้งวันแรกก็รู้แล้ว ว่าหลุด 1,300 หรือเปล่า
อืมอ่ะ
นะครับไม่ต้องรอว่าเด้งถึงไหนเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
ถ้าใครเรียน4+1ก็จะสามารถเข้าใจได้เลยนะครับ
ค่ะ ที่มาดูในส่วนของซีรีส์ M ในตอนนี้นะคะเป็นยังไงบ้างฮะ
ซีรีส์ M โซนก็คืออันนี้ก่อนโซนของซีรีส์ M เนี่ยก็คือที่เราบอกมาตลอดว่า882นะฮะ882เนี่ย ตัวนี้892นะ
อืม
แต่แท่งเทียนเป็นของ day เป็นแท่งแดงเพราะฉะนั้นนะ882อาจจะเห็นพรุ่งนี้882นี่ก็คือ ถ้า882นะเซตก็คือ1330ถูกไหมฮะ
ค่ะ
หรือว่าโซน872เนี่ยบวกลบเนี่ยนะครับ
873
ก็จะเป็นโซนของเซต1,300ซึ่งห้ามหลุดเหมือนกัน นะครับ
อืม
คือจริงๆวันนี้เซตมันดูเหมือนว่ามัน จะจบการลงแล้วล่ะนะฮะแต่เนื่องจากมันเป็นแท่งเทียนแท่งบรรลุสูตรแท่งใหญ่เนี่ย มันก็คือต้องการการ confirm พวกนี้ว่ามันจะกลับตัวท่าไหนดี
อืม
คนมีท้องไหมนะฮะ หรือว่าจะเป็น Morning Star ไหมหรือเป็นนู่นนี่นั่นไหมแต่บริเวณแถวๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครับ872 882เนี่ยก็จะต้อง rebound
อืม
เรา short มาจากไหนนะฮะไม่สำคัญสำคัญว่าถ้าเราต้นทุนต่ำแต่มัน short ต่ำๆเมื่อเช้าอะไรแถวนี้นะ
ค่ะ
ทยอยปิด
อ๋อถ้า short เมื่อเช้าต้องทยอยปิดนะ
ทยอยปิดทยอยปิดแต่ใครถ้ามาจากข้างบนนะครับก็ต้องทยอยปิดเหมือนกันเพราะว่ามันยังไม่ได้บอกว่าเป็นขาลงนะฮะ
ค่ะ
อ่ะสมมติว่าคุณบอกอ่ะคุณ short ละคุณจะไม่ปิดหรอคุณทนได้หรือเปล่าเพราะการ rebound รอบนี้920ถึง940เนี่ย โซนประมาณนั้นนะ
อืม
ถ้าสมมติว่ามันเกิดขึ้นจริงๆแบบเนี้ย
ค่ะ
ถามว่าคุณจะปิดก่อนไหม
อืม
ให้ผมยืดกล้าแบบยืนยันไม่ได้นะแต่ทางเทคนิคอะ ถ้ามันลงไปพรุ่งนี้ได้เห็น882 872อะ มัน rebound ได้ถึง920นะ931นะ940บริเวณนี้ rebound ได้เลยนะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ถือว่าถ้ามันจะเป็นขาลงถ้ามันเป็นขาลงแล้วมันก็ค่อยๆขึ้นเป็นขาขึ้นอยู่ดี
อืม
มันก็จะไปอยู่ดีเพราะนั้นนะตรง 1,300 อะครั้งแรกไม่หลุดฮะ
ค่ะอืม
ต้องเด้งก่อนแล้วครั้งที่สองจะหลุด
ต้องเด้งต้องเด้งต้องเด้งอืม
นะฮะ พรุ่งนี้เป็นได้อย่างไม่โอกาสยากมากนะโอกาสยากมากที่แบบว่าพรุ่งนี้เช้าจะวิ่งขึ้นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราปิดไปบางส่วนใช่ไหมครับ เราว่าผมคิดว่าถ้าลงไป882หรือ8 8 872เนี่ยระบบเราทำงานเนี่ย หมายถึงว่าถ้าคุณไปลองแถวนั้นเนี่ย ไม่เกิน2วันเนี่ย มันวิ่งขึ้นมาให้คุณกำไร
ค่ะ
แต่มันอาจจะขาดทุนชั่วคราว นะครับ
อืมอืม
เป็นไปได้นะครับ
ค่ะอ่ะคุณ
แต่จะเอาพอดีก็มันเป็นโซนโซนแถวนั้นเป็นโซนที่ long close นะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้หลุด894มาเนี่ยดูไม่ดี894เนี่ยคือเป็นหัวสำคัญเลยคือไม่ควรหลุดถ้าหลุดเป็นไซ ไปที่ 882.4 นะฮะ 882.4 เนี่ยนะครับ เป็นทั้งตัว stop loss เป็นทั้งตัวหัวเป็นทั้งสองตัวเลยซึ่งน่าจะแข็งแกร่งพอสมควรนะฮะ
อืม
นะครับพอไม่ถึงพรุ่งนี้เซ็ตเปิดลบไป15จุด15จุดก็1330ถูกไหมฮะ
ค่ะ
นะครับ ก็จังหวะที่แถวๆนั้นนะฮะ ที่เป็นจังหวะที่เข้า long อะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อันนี้สัญญาณ long ทุกคนก็ต้องดูเป็น นะครับว่าใจเย็นหน่อยก็ได้นะครับเพราะถ้าจะ
อืม
rebound อะ กลับมาเราลงไป882ถ้าเราจะเข้ามา long เราปิด short ไปก่อนนะแต่ถ้าเราจะเข้ามา long รอ894แล้วค่อย long ก็ได้เพราะอย่างน้อย894 rebound ก็ไป920อยู่ดีถูกไหมครับ แต่เล่น TFEX เนี่ยมันไม่ใช่ว่าต้องไป long ที่ต่ำสุดคือปิด short แล้ว long close และ open long เดี๋ยวนี้นักเลงไปนะ
ค่ะ
การปิด short ก็คือการ long close เนี่ยเราได้กำไรออกไหมฮะ แต่การเปิด open long เนี่ย นะครับ มันจะทำทีหลังก็ได้นะฮะเพราะการไม่เปิดไม่ขาดทุนออกไหมฮะ
<laughs>
แต่แผนต้องวางไว้แต่ถ้าคุณไปเปิด long เลยแล้วถ้ามันลงต่อไปอีกล่ะ
อ๋อฮะ
ถ้าหลุด 1,300 เลยล่ะออกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
เราพูดถึงทางทฤษฎีอ่ะครั้งแรกไม่หลุด 1,300
อืม
ก็จะแถว872 ประมาณนั้น
แนวรับใหญ่แนวรับใหญ่ 1,300 อ่าฮะ
แต่รับใหญ่รับใหญ่ต้องมีเด้งไม่มีใครยอมใคร
ค่ะค่ะ
นะครับ
อืม
ส่วนทองก็หลุดมาเรียบร้อยนะฮะจะ short ตอนกลางวันพร้อมกับคุณม่อนก็
ทองหลุดแล้ว
short ไปผมบอกแล้วไงก่อนตลาดปิดแล้วมันจะ action
อืม
มันหลุดมาแล้ว1720ถูกไหมฮะ ก็สรุปว่าคุณก็ต้อง short มาแล้วถูกไหมอาจจะ short ตามที่คุณม่อนบอกว่า
ค่ะ
short ได้ไหมตรงนั้นยัง828 17 1728อยู่ถูกไหมครับ
ค่ะ
ก็ได้หรือ short ตามผมก็ได้ตลุด1720แต่คุณต้องกดเลย
อืม
นะครับแล้ว ในระบบที่เซตไปให้ก็คือว่า มันก็คงจะแถว1690 1680เนี่ยคุณก็กลับไป long close หรือ open long มาใหม่นะครับ
อืม
เพราะว่าการ long แถว1690เนี่ยก็ฉลาดนะเพราะ stop loss แค่11เหรียญ นะครับ และการเข้าไป long แถว1680นะอันนี้แบบว่าฉลาดมากเลยเขา stop loss แค่เหรียญเดียว
อืม
นะครับ ขาดนะครับผมยังไม่เห็นไอตัวระบบ indicator ว่ามันลงไปตรงนั้นหรือยังนะ ครับ แต่มันก็ตรงกับที่เราคุยกันเมื่อเช้าว่าทองยังไงมันก็ต้องลงก่อนนะครับ
ค่ะ อืม
ลงมาละ
ค่ะค่ะ
1712 ละนะครับ ซึ่งมันก็ action ตอนที่ตลาดเราจะปิดทุกทีแบบนี้
ค่ะ
นะครับ ก็ควรจะ short มาแล้วนะ
แต่คนยังไม่มี position ก็รอดูแบบไหนท่าไหนฮะ
แล้ว คนไม่มีเพื่อนจะ short ก็ต้องบอกว่าเขาต้องเสีย short ถูกไหมครับ พอ short แรกมันเกิดจากการที่ไม่เบรก1741แล้วไม่ผ่าน เพราะนั้นก็ต้อง short มาตั้งแต่ข้างบนตอนกลางคืน หรือว่าเมื่อเช้าซึ่งก็บอกว่า short ได้ หรือหลุด1720เนี่ยก็คือต้อง short วันนี้ถ้ามา short แถวนี้ช้าไปก็ short น้อยลง
ต้องรอย่อ เพื่อที่ตีมันรอ
ก็ เราย่อกลับมา long ก็ได้นี่ไม่เป็นไร
ค่ะค่ะค่ะ
คือบริเวณที่จะ short เนี่ยเราไม่ได้ทำเดี๋ยวเราก็กลับมาย่อ long ก็ได้
อืม
เพราะการเล่น sideway ก็คือว่าเรามอง sideway ไง เข้าระบบเราเราก็ long เข้าระบบเราเราก็ short เนอะไหม
ค่ะค่ะ
เราเล่นได้สองขาไงแต่ถ้าเราไม่ได้ทำมาเราก็อยู่เฉยๆเดี๋ยวเราลองกลับมา long ใหม่ก็ได้ นะ ตอนนี้ทองเป็น
อืม
sideway
เป็น sideway อ๋อเป็น
นะครับ
sideway นะฮะ
เป็น sideway อยู่ยังไม่ไปล่างยังไม่ไปบน
อืมค่ะ
ก็ถ้าใครเรียน4+1มาก็น่าจะเข้าใจทั้งหมด
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าอธิบายแบบละเอียดมาก
อืม
เมื่อเช้าใครอยู่ใน4+1แล้วอยู่ใน KQP ก็เมื่อเช้าก็ ละเอียดชัดเจนมากนะครับ ก็ตลาดจะเป็นแบบนี้นะ
ทีนี้การ action นักลงทุนนะทีี่คุณนิพนธ์
ม โรงไฟฟ้าก็ผมคิดว่าโรงไฟฟ้าเขาทยอยขายอยู่นะฮะ
เออ
โรงไฟฟ้าเนี่ยผมว่ากองเขาทยอยขายอยู่เขายังไม่กดลงแต่ก็น่าจะจบรอบไปแล้วนะฮะ
ค่ะ อืม
นะครับ ถ้าจะลงแรงก็คือ อย่างนี้ ตัวของกราฟหลุด stop loss แล้ว นะครับ GPSC ก็หลุด stop แล้วนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
บีกิม stop loss เนี่ยไม่ถึงว่าเป็นจุดสุดท้ายนะครับ stop loss ของบีกิมก็หลุดไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
แบบเนี้ยมันหลุดไปแล้วไง มันหลุดไปแล้วเราต้องทำยังไงไง นะครับ rebound เกิดขึ้นได้ไหมได้ครับเพราะเขายิงขายนะเพราะเขาจะจับ rebound อีกแต่ไม่ถึงว่าเมื่อเราขายไปแล้วเราจะกลับไปซื้ออีกเราต้องมองในระยะที่มัน long term กว่านี้อีกนะครับ นานพอสมควร นะครับแล้วก็ค่อยว่าดู
ก็หมายความว่าหุ้นโรงไฟฟ้าก็ยังไม่เข้าตอนนี้
ไปยังไม่เข้าครับเป็นขายด้วยเพราะเขาขายแล้วขายตามดิเจ้าเขาขายอ่ะเราเห็นพฤติกรรมเจ้าแล้วเขาขายอยู่แล้วนะ
ค่ะ ไม่ต้องไปช้อนนะคะนักลงทุน
ถ้าเราไปดูบีกิมนะครับผมให้ดูบีกิมเมื่อวันที่9อ่ะ
ค่ะ
เห็นไหมฮะ volume อ่ะ volume 2,600อ่ะ แท่งแดงใหญ่อ่ะ นะเขาขายวันนั้นแหละนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ลงตลอดเลยนะ MACD ก็ตัดลงนะครับแล้วก็เข้าเขตอยู่ในเขต overbought ด้วยวันนั้นก็ขายลงมา ก็รอว่าจะ rebound ตรงไหนแถวนี้อาจจะ rebound ก็ได้ นะครับเราก็แค่บอกว่าเรารู้ว่าตอนนี้ขนาดเนี้ยเราต้องลดน้ำหนักการลงทุน นะครับ MACD week ตัดลงวันศุกร์นะฮะ วันศุกร์ MACD week ของทองตัดลงวันศุกร์นะฮะนี่วันจันทร์ วันจันทร์อันนี้วันจันทร์อยู่นะครับเล่นตามตัวอื่นตรง day ก่อนนะฮะ
ค่ะ
นะครับ เนี่ยทำให้ดูได้ก็จะเห็น เนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าเขาขายตรงนี้แล้วมันหลุดลงมาแล้วมันก็หลุด stop loss แล้วหลุด Dow Theory เพราะนั้นก็ระบบมันเซตไว้อย่างนี้บอกว่าแบบเนี้ยมันไม่ควรมีมันไม่ควรมีหุ้นไฟฟ้าอยู่อันนี้ผมพูดถึงว่าการเก็งกำไรนะเพราะผมก็มองว่าการขึ้นรอบนี้มันไม่ใช่การขึ้นของตลาดเนี่ยมันก็ขึ้นมาที่ PE สูงนะฮะ แล้วก็การลงแต่ผมก็มองว่าการลงรอบนี้โรงไฟฟ้าไม่ทำ new low
ค่ะ
นะครับผมก็มองตามพื้นฐานด้วยนะครับว่าไม่ทำ new low นะฮะ คือมันจะมีการตกใจขายทิ้งลงไปแรงๆแล้วทำให้เกิด new low อะนะครับเว้นแต่เซ็ตมันหลุดพันนะผมก็ยังมองเซ็ตไม่หลุดพันอยู่นะ
ค่ะค่ะ
นะครับมองพันกับ1,400ที่เคยคุยกับคุณม่อนใช่ไหม ก็มอง sideway ตรงเนี้ยมันก็ขยับไป 1,450 ละ
เป็น sideway ใหญ่
ข้างล่างมันก็คือ1,000 1,450 45% เล่นได้นะ
อืม
ปีเล่น4รอบก็ดีกว่าเอาขึ้นไปสูงๆถูกไหม
อืม
นะครับ
มองเป็น sideway ใหญ่กรอบนี้นะคะ
ได้เป็นโอ้ 40% คุณม่อนใหญ่มากนะหุ้นเนี่ยบางตัวขึ้นได้ 100% นะ
ใช่ใช่
ก็
ต้องเล่นเป็น sideway
มันก็ดีกว่าแล้วความเสี่ยงของตลาดของประเทศก็ไม่มีถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
เพราะถ้าพื้นฐานไม่มาคุณจะดันขึ้นไปสูงทำไมใช่ไหม
อืม
คุณเล่น 1,400ถ้าคุณคิดว่าคุณมีแววที่จะนั่นแหละคือสุดท้ายตลาดมันจัดการเองว่ามันควรจะเล่นอยู่ในกรอบของ PE 10 ถึง 15 หรือ 15 ถึง 20เดี๋ยวตลาดมันจะไปการเองมันนะฮะ
ค่ะ
แต่นี่มัน 20 ถ้ามันเป็น 15 15 มันก็ ลงไปแถว 1,400แต่ยังไม่รวม PE ของทั้งปีนะ
ค่ะ
ปีทั้งปีมันก็น่าเสียวอยู่นะครับว่ามันจะขึ้นไป 25 30 หรือเปล่าใช่ไหม
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นก็ไม่มีใครกล้าไปเล่น โดย มันเป็นสถาบันเป็นกองทุนอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ไม่มีใครไปเล่น valuation สูงๆหรอกนะฮะ
อืม
เดี๋ยวก็จะลงมาอยู่ดีนะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องหุ้นนะครับทองจบนะครับ
จบละทอง
อะไรนะจะ
หมดละ
ซื้อก็ธรรมดานะครับ ASFX ซื้อกันเยอะมากก็แมงเม่าเข้าไงช่วงนี้
เออค่ะ
แมงเม่าเข้ามาอยู่แล้วช่วงสัปดาห์สุดท้ายก่อนหุ้นลงอ่ะแมงเม่าเข้ามาอยู่แล้วมันธรรมชาติอยู่แล้วฮะเป็นแบบนี้ทุกรอบนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ถ้าเราใครพูดแบบนี้หุ้นจะลงไง ก็วันนี้ก็ dislike เต็มไปหมดใน YouTube นะฮะ
อืม
ใครก็ได้ที่พูดนะฮะ นะครับเพราะว่าเขาเชื่อว่าไอ้นักวิเคราะห์เนี่ยมันเป็นคนขายหุ้นนักวิเคราะห์ไม่ได้เล่นหุ้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้เป็นคนทำให้หุ้นลงคนที่ขายคุณเห็นอยู่นะนักวิเคราะห์กับกองทุนรวมอยู่คนละฝั่งกันเลยนะ
ค่ะค่ะ
คนขายคือกองทุนรวมนะพอร์ตโบรกเกอร์ไม่ได้ทำอะไรนะ
ค่ะ
ไม่ได้ไปอิทธิพลทำให้หุ้นลงมากลงน้อยอีกแล้วนะ
ค่ะ
โดยสรุปก็คือว่า ใคร short TFEX มา ที่ต่ำอ่ะผมคิดว่าทยอยปิดไปสักครึ่งหนึ่งนะฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วพรุ่งนี้เปิดโดดปิดหมดนะฮะ
อืม
แล้วก็ถ้าแบบว่าเล่นระบบนะผมมองเป็นตรงนี้เป็น sideway ถ้าไม่หลุด 1,300 ก็ถ้าเล่นเป็นก็กลับไปลองใหม่
ค่ะ อืมอืมย่อลองเตรียมเล็งเล็งเล็ง
นักเลง
ค่ะ
นะฮะนักเลงก็คือตั้งแต่872นักเลงลองฮะ
ค่ะค่ะ
อย่างน้อยก็ rebound one half <laughs> ท่องไว้ one half one half
อืม
ขั้นต่ำ rebound one half จากที่จุดสูงสุด
ค่ะค่ะครึ่งครึ่ง
นะครับ
อืมก็ตาม
50จุดก็พอดี120นะฮะ ครั้งแรกต้อง rebound แรง หลังจากนั้นก็สู่ใส่ตรงมันนะ
อืม อ่ะ นั่นคุณบอกสงสารแมงเม่าเริ่มร้องไห้อ๋อยังไม่ร้องค่ะร้องตอน707 6 970ร้องกระจองกระแงตอนนั้นละตอนนี้เขาไม่ร้องกันแล้ว
อย่างนี้ละ เข้ามารอบแรกอ่ะ
ชินละ
รอบแรกคุณม่อนทุกคนเข้ามาตลาดรอบแรกอ่ะนะ
970ตรงบริเวณนั้นนะฮะ
ที่เข้ามาแรกๆเนี่ย970ไม่เข้าหรอกเพิ่งมาเข้าตอน 1,400 ไป 1,450 นี่แหละอันนั้นเข้าเยอะนะฮะ
อืมอืมค่ะค่ะ
อันนี้ก็ถูกรับน้องไปก่อนนะ
ค่ะค่ะ
แมงเม่าต้องถูกรับน้องนะตราบใดถ้าไม่มีแมงเม่าเข้ามาก็จะไม่มีคนกล้าลากหุ้นขึ้นไป
เออ อืม ใช่ใช่
เพราะเขารู้ว่าอย่างพวกเราอะนะ
อืม
นักลงทุนที่พัฒนาแล้วเนี่ยนะยังไงก็ไม่ไปซื้อหรอกขายใส่อย่างเดียว
อืม
นะครับ
อ่ะ
พวกเราไม่ซื้ออยู่แล้วเราก็ออกตัวมาตั้งนานอยู่แล้วว่าขึ้นมาแล้วเราก็ไม่ซื้อขึ้นห้ามซื้อ
อ่ะ
ห้ามลอง
ใครตกรถรอบที่ผ่านมาจะขึ้นรถตอนไหนว่ากันนะฮะเพราะมีคนตกรถนั่นเองและคนที่ตกรถบอกลงมาสิลงมาสิ
ถูกแล้วนะ ถูกแล้ว เดี๋ยวคุณจะมี คนตกรถ คนตกรถมาโชว์ตัวหน่อยสิ
ค่ะ
แล้วคุณก็จะมีปัญหาว่าซื้อตรง
แล้วใครตกรถโชว์ตัวหน่อยสิเร็ว
แล้ว
จะได้รู้ว่าขึ้นรถได้เปล่า
ทุก ใช่ นะครับผมก็ยังไม่รู้เลยว่าลงมาแล้วผมจะไปซื้อตรงไหนนึกออกไหมฮะ
ก็มันมา 500 จุดนั่นเองนักทุน ค่ะ
แต่ตอนที่มันลงอ่ะผมก็จะบอกว่ามันลงแต่ตอนที่มันขึ้นมาเนี่ยผมว่าให้ลงรถใช่ไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ
1,450ก็ลงสิ
อืม
ใช่ไหม
มันมีทั้งคนตกรถกับคนขึ้นรถแล้วคนไม่ลงรถเยอะเลย
แต่คนที่เล่นเฟรมยาวๆอ่ะที่ คนไม่ลงรถเดี๋ยวก็จะรู้ว่าเป็นยังไง
และคนที่พูดอะไรออกมาก็คือคนนั้นแหละ
ก็คนนั้นแหละ ที่บอกว่านักวิเคราะห์
คนที่สงสารแมงเม่าคือคนตกรถเพราะเข้าไม่ทัน
มันต้องไปฟังเสียคนนู้นเสียคนนี้นักวิเคราะห์แม่งใครฟังนิพนธ์ทำสวนมาเลยไอ้ตอนที่
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ อืม
1,500 450นะทำสวนนิพนธ์เลยดีไม่เรียกไอ้นะ
ค่ะ อืม
ดีไม่เรียกไอ้
ค่ะก็ว่ากันนะฮะ
แต่เป็นไงสวนไปแล้วเป็นไง
คนถูกคนผิดนี้ไม่มีใครให้คำตอบกับคุณได้นอกจากตัวนักทุน
นะครับ ไม่มีตัวคุณเอง
นี่คนนั้นอ่ะชื่อคุณธารารัตน์เนี่ยหมายความว่าคุณไม่ได้ซื้อมาส่วนหลายๆท่านอีกท่านที่ซื้อมาวันนี้ลุ้นกองทุนซื้อกันแยะนี่คือวิธีการนะข้อมูลคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ก็เลยรู้อาจารย์พูดค้างเรื่องโรงไฟฟ้า
ใช่ ก็มันต้องลดน้ำหนักการลงทุน
ก็คือไม่เอาแล้วโรงไฟฟ้าไม่เอาละ
ลดน้ำหนักการลงทุน การ rebound เกิดขึ้นได้แต่ลดน้ำหนักการลงทุนไป
ไม่เอา ค่ะค่ะ
โรงไฟฟ้าเนี่ยมันก็เป็นตัวที่ เขาก็ต้องทยอยขายแหละเพราะว่าถ้าเขาขายโรงไฟฟ้าเนี่ยนะในขณะที่มันลงไปแรงๆแล้วมันไม่มีแรงรับไง
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับ
ไม่เอาคุณยินดีอาจารย์ยังไม่เอาโรงไฟฟ้าตอนนี้เพราะเขาทยอยประกาศขาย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 อยู่แต่ว่าไม่โลเดิมนี่ตรงบริเวณ 970ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
ให้คำตอบไปแล้วนะคะคุณยินดีโอเคเคลียร์นะฮะ
น่าจะเป็นกลุ่มหนึ่งอะนะ
ค่ะ
กับกลุ่ม transport นะเฉพาะ BTS กับ BEM นะสองตัวเนี้ยไม่น่าจะลงผมไม่ถือว่าถ้าเซ็ตแบบไม่ลงเป็น 700-800 นะไม่ถึงว่าไม่ใช่บ้าบอขนาดนั้นนะ
ค่ะ
เราก็ยังไม่มองว่าเซ็ตบ้าบอขนาดนั้นนะเรามองว่าสัก1,000ก่อนอะไรเนี่ยนะ
ค่ะค่ะ ว่ากันว่ากันขอบคุณมาก
ถ้าไม่ทำขึ้นต่อขยายเนี่ยนะคุณม่อนมันก็จะไม่หลุดพันแต่ถ้ามันทำ
ค่ะ
A B C X A B C อันนี้เหนื่อยเลย
โอเค ได้ค่ะ
อันนี้เหนื่อยแล้วถ้าน้ำมันลงไป10 เหรียญใหม่เนี่ยนะอันนี้โดนแน่นอนหลุดพัน
ได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับโอเคครับสวัสดีครับ
ก็เป็นคอมเมนต์ของแต่ละแบบแต่ละมุมนะฮะ ก็ว่ากันนะนักทุนนะส่วนท่านที่ กระจองงอแงคอมเมนต์นู้นคอมเมนต์นี้ได้หมดไม่เป็นไรนะฮะแล้วก็นี่แหละวงการตลาดหุ้นนะฮะมีทั้งคอมเมนต์ตกมาสี่ฉันยังไม่ซื้อเลยสะใจตกมาเลยส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งอย่าตกสิจ้าฉันเพิ่งเข้าอะไรนะ ก็ว่ากันแต่สิ่งที่จะตัดสินใจ เรื่องราวของการลงทุนนะฮะระยะเวลาเท่านั้นเองคือคำตอบที่ดีที่สุดแล้วก็เรื่องราวของ เขาเรียกว่าใจของนักลงทุนนะฮะว่าใจ5ปีใจ3ปีใจ2ปีหรือว่าใจไม่เอาเลยนะฮะนั่นก็เป็นวิธีการคิดของการลงทุนนะฮะบางช่วงวิ่งขึ้นมา500จุดบางท่านเกาะไม่ทันเป็นไงบางท่านบอกว่าจะไปต่อที่ขึ้นมาแต่ถ้าท่านที่เกาะไม่ทันท่านก็รอมันถอยออกมานั่นเองแต่ถอยออกมาตรงไหนนี่แหละสิ่งที่จะวัดกันว่าความรู้แล้วก็ความเข้าใจที่ท่านจะเข้าไปเพื่อที่จะสร้างกำไรที่คุณนิพนธ์อธิบายให้ฟังว่ามันกรอบไซด์เวย์ใหญ่ยักษ์มือมาตรงนี้ก็จะเกิดขึ้นในตลาดหุ้นไทยนะฮะไม่ว่าจะ 1,000 จุดกับ 1,400 จุดนี่คือ 400 จุดที่อาจจะมีการวิ่งขึ้นวิ่งลงในกรอบนะฮะนั่นเองแต่ว่ากรอบไหนที่เราจะได้ตังค์นั่นเป็นจุดที่ยากมากที่สุดเลยนะนักทุนนะนักทุนมีความรู้เรื่องราวของไซด์เวย์นักทุนก็จะเห็นภาพนั่นเอง